สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับวิธีการดูอะคริลิกนะครับผมเพราะว่ามีลูกค้ามีเพื่อนๆพี่ๆคอมเมนต์เข้ามาว่าอะคริลิกกับพลาสติกกรอบนั้นแยกกันอย่างไรนะครับผม สวัสดีครับผมเก่งจาก CW ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผมรับซื้อขยะรีไซเคิลเกือบทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเศษเหล็กกระดาษขวดแก้วพลาสติกน้ำมันพืชแล้วก็สินค้าในอีกหลากหลายรายการเลยครับสำหรับวันนี้นั้นผมจะพาไปดูวิธีการดูอะคริลิกครับ สำหรับอะคริลิกแบบนี้นะครับผมหลายท่านนะครับอาจจะมีความสงสัยว่าเอ๊ะอะคริลิกใสๆแบบนี้กับพลาสติกกรอบตัว ABS PS ที่เป็นสีใสนั้นจะมีวิธีการดูอย่างไรนะครับกระบวนการง่ายมากครับแค่มีไฟแช็กสักอันหนึ่งนะครับผมทำการจุดได้เลยฮะ ถ้าเกิดเป็นเนื้ออะคริลิกนะครับเวลาจุดไฟขึ้นมานะครับผมเขาจะมีเสียงครับ ประมาณนี้นะฮะผมถ้าเป็นอะคริลิกจะมีเสียงซ่าๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นตระกูลพลาสติกกรอบนะครับส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีเสียงนะครับผมแล้วก็จะมีควันสีดำนะครับผมสำหรับร้านของเราตั้งอยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับตั้งอยู่ที่ถนนบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททรีคอนโดครับและสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกแล้วคุณไม่สะดวกนำขยะมาขายกับผมที่ร้านคุณไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าบริษัทเราจะมีบริการออกไปจัดเก็บขยะรีไซเคิลนอกสถานที่ให้ครับขั้นตอนง่ายมากลูกค้าสามารถ add ไลน์ผมมาได้เลยเป็น ID Line ที่ @cwrecycle ครับหรือปกติแล้วผมจะทำการแปะลิงก์ไลน์แอดไว้ให้บนแคปชั่นลูกค้าแค่ add ไลน์ถ่ายรูปขยะแล้วก็แชร์ location มาแล้วเดี๋ยวผมก็จะจัดรถจะจัดทีมงานไปจัดการขนให้คุณถึงที่ครับสุดท้ายถ้าเกิดว่าคุณอยากขายขยะรีไซเคิลให้ได้ราคาสูงๆแล้วก็ผมจะรอคุณอยู่ที่ร้านครับขอบคุณครับ